ก็ว่ามันมาแล้ว
การจำหน่ายสลากเกินราคาถือว่าเป็นการกระทำผิดพระราชบัญญัติสำนักงานสลากกินแบ่ง
ลุ้นรางวัล
มื้อนี้สุกโศกแน่จังหน่อยมาอยู่ที่บ้าน
รัฐบาล มีโทษปรับ
เออ
เสียน้อยนะคะ
ไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท
เปลี่ยนเปลี่ยนที่รุ่นใหม่ค่ะ
และจะถูกถอดสิทธิ์
เพราะเขาจะ
ท่านผู้ชม
เป็นตัวแทนจำหน่ายและยกเลิก
แตกสามตัว
หาเทียมันแตกสามตัว
การลงทะเบียนผู้ซื้อจองล่วงหน้านะคะ
งวดนี่
เนื่องจากความผิดกฎหมาย
โอ้ยได้ถือเอา
สลากไปจำหน่าย
เรียกค่ายบ่
สำหรับผู้ซื้อสลากทุกท่านนะคะขอให้รักษาสิทธิ์ของ
ยังบ่หลอกยังเลยของต่อเอาเลขใส่
โอ้
ตนเองไม่ซื้อสลากเกินราคา แปดสิบบาทค่ะ
ออกแล้ว
สามตัวหนาให้เรากำลังเอาเลข
อ้าวมาฟังกันค่ะ
สวัสดีค่ะอู้คือหนาใหญ่แท้
ห้า
ไอ้หน้าใหญ่ตัวนี้ สวัสดีค่ะ
ตูดตูด
ไอ้ใดย่านอน
เจ้าหน้าที่ได้แสดงลูกบอลหมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขห้าไปแล้วนะคะ
คุณได้ลูกสาวนะคะ
ต่อไป จะทำการหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะ
พุ่นรุ่นไปน้ำทงน้ำทาผุนมันยังค่อยสิถือ
กินให้มันมีกำลังได้ไหมเนี่ยคือเนี่ย
วันนี้ยังไงเราก็ต้องแตกนะคะ
เออ
ผมมุ่งล่าง
มันหยังพุ่นแบบมานั่งพุ่น เอาเพิ่นย่านหยังเนาะบัดนี้เนาะ
มันก็มีคนหนึ่งแบบ
มีสองคนอยู่นี่
ไปใส่เบิร์ดเนาะบาท
มาแล้วสองคน
ต่อไป
ผู้ใดก็ขานวล
โอ้ยคือหอนแดดนาดำ
ฮะ
เพราะว่ามีครีมดีบ่ยาน
โอ
หมายเลขหก
้ บัดนี้คอยสิ
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะจะเปิดให้ผู้มีสิทธิ์ซื้อจองล่วง
ตีพร้อม
อืมยี่สิบ
หน้า
มีแต่กระดูก
สามคนเลยทีเดียวโอ
ทำรายการสลากซื้องวดวันที่สิบหก
บอก
อา
กันยายน
้
เอ้ยคือแลนแต่ว่า
สองพันห้าร้อยหก
หน่อยๆ
โอ
สิบเจ็ด
นึง
ในวันที่สี่
้
กันยายน สองพันห้าร้อยหก
เอามาทั้ง
ตอนนี้อยู่
สิบเจ็ด และสลากจองงวดวันที่หนึ่งตุลาคม
กระท่อมรจนาของเส้นหน่อยจ้ะอาจจะ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
อันนี้แน่นิดนึงเนาะ
ในวันที่ห้ากันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
บาดนี้ กล้องเพิ่นได้เอามาใส่ทั้งหน้าคนที่บัด
รอบแรกตั้งแต่เวลาเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง
บ่
สิบสองนาฬิกา
สั้นไว้ สั้นไหนสั้น
หากจำหน่ายไม่หมด
ตอนนี้เลยเออมัน
จะเปิดให้ทำรายการจองในรอบที่สอง
แห้งมาก
เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังค่ะ
พอเรื่องก็อยู่นี่เด้อจ้านี่นั่งกินบักเมาอยู่นี่
หมายเลขเจ็ด
เอฟซีเห็นจ้ะ กินย่างเดียวพอเรื่อง เอาแก้วเรียน
ประชาชนสามารถซื้อสลากได้ทุกหมายเลขที่ต้องการในราคา แปดสิบ บาท หรือต่ำกว่า แปดสิบ บาท ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง งวดละ ยี่สิบสี่ล้านฉบับ
สี่สิบสี่เลยเป็นไง
และจุดจำหน่ายสลากแปดสิบที่กระจายอยู่ทั่วประเทศอีกเกือบหนึ่งพัน
แตกสามตัวก็สิโตนลงน้ำสาพุ่นล่ะมื้อนี้
จุดค่ะ
นี่บ่
บังอยู่
เจ้าอย่าไปฟังคน นั่นแนวแก่มัน แต่ที่ข่อยยังตายไปฟอกไตคือ
ตู้เย็น
เป็นตู้เย็นนะคะ
หมายเลขแปด
เขียนได้เขียนเขียน
รุ่นกันหลายคนความ
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
พี่ค่ะ
ขอแจ้งข้อมูลสลากกินแบ่งรัฐบาล
หลายค่ะคุณอ่ะ
หกหลักแบบดิจิทัล
ดวงตาเรื่องดูคุณอ่ะ
งวดวันที่
เอ้
หนึ่งกันยายน
ย
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
มันบ่นี่
จำหน่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังจำนวน ยี่สิบสี่ ล้านฉบับ มีตัวแทนจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาล หก หลักแบบดิจิทัลจำนวนกว่า สี่หมื่นห้าพัน รายค่ะ
รถจังได
สวัสดีครับ
ข่อยค้ำมึงอยู่ซุมื้ออยู่กับบ้านตัวหาหมอปัทมา
สวัสดีแอดมินคนสวยสวัสดี
พ่อว่าซั่น
สวัสดีค่ะ พี่เฟื่องฟ้า
เลขเก้า
อ๋อคุณตาเรืองพูดดังไปหน่อยใช่ไหมคะ
เอาไปเอามา
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอให้ผู้ซื้อสลากซื้อสลากแต่น้อยใช้สอยประหยัดไม่อัตคัดเงินทองเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาการเสพติดพนันและปัญหาทางการเงินอันเนื่องมาจากสลากกินแบ่งรัฐบาลและก่อนซื้อสลากผู้ซื้อควรคำนึงถึงโอกาสในการถูกรางวัลเป็นสำคัญค่ะ
ซื้อสลากแต่น้อยเด้อแต่เรื่อง ตอนนี้เราต้องแตกสามตัวเนาะพี่เนาะ โอ้โอ้
เป็นหยังอีก
หมายเลขศูนย์
มันเดือนละหมื่นพุ่นบ่งวดละหมื่น
ที่ได้แสดงลูกบอลหมายเลขเป็นที่ครบถ้วนถูกต้องทุกหลักแล้วค่ะจากนั้นจะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะ
นี่รางที่หนึ่งหนู
ผู้ใดสิโชคมันก็โชคมัน
ซื้อสลากแต่น้อยนะคะ
หากิน
ลำดับต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะนำลูกยางหมายเลขประจำหลักอุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง
โอ้ยเตะบนอย่าทำ
เอาไปกินไหน
หลักที่สอง
ลูกเตะขากล้องนะคะ
เอาเมาไหม
หลักที่สาม
เตรียมเตรียมสภาพตั้ง
หลักที่สี่
ซี่อยากกินน้
หลักที่ห้า
บ่คือเกี้ย
และหลักที่หกเข้าใส่ในภาชนะพลาสติกทรงกลมค่ะจากนั้นเจ้าหน้าที่จะหมุนภาชนะเพื่อให้ลูกยางหมายเลขคละกันค่ะเสร็จแล้วจะทำการเปิดฝาเพื่อให้ประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาครั้งละหนึ่งหลักนะคะว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขหน้าสามตัวนะคะสองครั้งซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละสี่พันบาทค่ะ
พ่อใหญ่แล้วกิน นี่รางวัลที่หนึ่งหนู นี่ฟันว่าได้ไปซื้อบักทุเรียนหาร้อยบาท
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก
รางวัลที่หนึ่งหนูเด้อ นี่สามใบถึงรางวัลที่หนึ่งนี่เฮงได้
จับแล้วบ่ดิ นักที่หก
อยากได้อันหกศูนย์แปดป่ะมี่
อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง
ไม่จะเจ็ดศูนย์แปด
รางวัลหนักที่สี่
ฮะ อืมก็หมุน
เอาแก้วอีกว่าจันทร์พ่อ ครับกินบ่
อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองหลักที่ห้าและหลักที่หกออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งนะคะ โดยเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะ
เลขหน้าสามตัวแล้วสวัสดีค่ะ
เมื่อท่านประธานกรรมการเห็นว่าคละกันดีแล้วจะกดออกสัญญาณเพื่อให้กรรมการออกรางวัลยกคันยกเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับด้านหน้านะคะและเจ้าหน้าที่จะนำลูกบอลที่ได้มาเปิดตลับทึบแสงเพื่อแสดงหมายเลขต่อไปค่ะ
รวยรวยนะพี่เนาะรวยน้ำกันเนาะ ตัวหน่อยตัวตัวสามตัวหน้าสามตัวหลัง
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งค่ะ
นี่เจ้าของช่องนะคะหน้าใครหน้ามัน
มันเปียกตัดไปจำบ่ได้มันติดค่าน้ำไหมมันค่าน้ำติดตม
เยสไปคิดเนี่ย พับใส่กระเป๋าไว้เขาอยู่ใส่
อืมจ้าจ้า
ไม่
นี่ดีเห็นบ่
มันคือเงียบแท้
กำลังหมุน
คันพับใส่กระเป๋าแล้วมันจะได้ไปตัดหญ้าบ่หั่น
บ่เดี๋ยวมันบ่ได้ยากนี่ฝนตกปิ้นก็บ่ได้
รางวัลเลขหน้า
ครั้งที่หนึ่ง
สามตัวครั้งที่หนึ่ง
เลขที่ออก
เลข ที่ออก
หนึ่งเจ็ดสามโอ้ หนึ่งเจ็ดสาม
หนึ่งเจ็ดสาม หนึ่งเจ็ด
มาแล้วเจ็ดมาหนึ่งตัวแล้ว
สามฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกหนึ่งเจ็ดสาม
เจ็ดมาแล้ว
เลขอาจารย์แป๊ะ
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ
คือออกเลขหนา นำโด่งไปแล้ว
เรียกมาแล้วเรียกอาจารย์แป๊ะ
สวัสดีค่ะแอดขอให้ออกแปดศูนย์เก้าเนาะแอดเนาะศูนย์แปดเก้าเนาะ
แล้วเรียกอาจารย์โป้งบัด
นี่เลย
ศูนย์แปดหกซา
นี่นี่เลขอาจารย์แป๊ะน่ะ
ศูนย์แปดหกค่ะ
ศูนย์แปดหกซา
ศูนย์หกแปด
ตัวเน้นคือศูนย์เก้า
นอกจากบุญจับปิงปองได้
ตัวเน้นคือศูนย์เก้าเลยอาจารย์แป๊ะ
หกศูนย์แปดกับเก้าเจ็ด
ตัวเน้น
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่ค่ะ
ด้วยจ้ะ
เพิ่นเพิ่นให้สัมภาษณ์บ่
บอก เอามาบอกเอา
เอาอาจารย์แป๊ะแล้วขาบ่ดี
อืมคนบางในไลฟ์สดเป็นแสน
ศูนย์เก้า
บ่
เดี๋ยว
ศูนย์หก
อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง
เก้าสิบเอ็ดท่านแล้วค่ะ
นั่นให้เจ็ดสิบ
รางวัล แบบที่สี่
ขอให้มาเนาะแอด ศูนย์แปดเก้าว่าทอศูนย์หก
อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า
หก หกศูนย์แปดซะมันจังหวัด
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองหลักที่สี่และหลักที่ห้าออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่
เก้าแปดเพิ่นขืนคักพดเว้ย
ออกตัวไหนก็ได้ขอให้ถูก
สองครั้งสุดท้ายค่ะ
เนาะ ถ้าบ่ถึกนี่ เอฟ ซี ล่าลอยไปทางตัวตรง สองสองศูนย์มาฟัง
เขียนไว้แล้วนี่
ป้าหน่อยเขียนอยู่ สองสองศูนย์
นี่นาน
สองศูนย์ก็ออกเลขหน้าแล้วจ้า
น้องบ่ได้ซื้อไว้จากบาท
อือฮึ
น้องมี่
วันเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง เลขที่ออก
สองสองศูนย์
สองสองศูนย์สองสองศูนย์ฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออกสองสองศูนย์ รางวัลเลขหน้าสามตัวออกไปครบแล้วสองครั้งค่ะต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสามตัวสองครั้งเงินรางวัลรางวัลละ
งามที่สองสอง
สี่พัน บาทค่ะ
เนาะงามอยู่ที่สองสองศูนย์ เลขสิเบิ้ลหรือเลขสิหาบเนาะ
ใส่มีดที่นี่
ยุคนี้น่าจะเบิ้ล
ไม่เห็นน่ะ เบิ้ลก็เบิ้ลแปดแปดบ่
แม่มาเอามีดมีดมา
เนาะเพราะว่าหลักหน่วย
แค่อย่าง
ใช้น้ำแข็งกิน
เพิ่นให้แปดมาเนาะ
ใช้มีด
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองค่ะ
มีกี่ใบเนาะ
เอาน้ำอีหยังคือไปหงอยู่
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง
เป็นไปทั่วไปทีบเนาะ เหลี่ยมมันจะเกี้ยงนี่เสียบลูกแก้วเขาเนี่ยเลยคือกัน
ใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สองและหลักที่หกออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งค่ะ
ไม่เบิ้ลค่ะแอดว่าสัน <laughs> ไม่เบิ้ลเหรอดีแล้วเนาะพี่เนาะ ให้ถูกของเรานี่แหละ ห้า
อีหยังนี่
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่สิ
อืม
อยู่ในนั้นล่ะ
ออกไปแล้วเก้าสี่เฮ้ยมันออกไปแล้วเก้าสี่เจ็ดสอง
เก้าสี่ มันมันจะออกอีก
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก
ผู้หนึ่งว่าศูนย์เก้าห้าผู้หนึ่งว่าศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
ผู้หนึ่งว่าศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าสี่ฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกศูนย์เก้าสี่
สามตัวท้ายว่าแม่นรางวัล มีเด้อของดีศูนย์เก้าสี่
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่นะคะว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ
สี่เก้าสี่เจ็ดก็ได้
ติดสี่แท้ล่ะจักสี่สี่หยัง
ออกได้ไหม โอ้ยอย่าว่า
ดับสนิท
สี่ศูนย์นะ
เนาะ
พ่อบอกอันนี้ฟันได้สี่ศูนย์แต่ดีบ่ซื้อจักบาท
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง
ตาปริศนาแล้วฟันเจ็ดสองเด้องวด วันนี้เราฟันหกเจ็ด ดับสี่
แน่ ก็หกกะเว้าซื้อปะ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม
วัดไหนก่อน หนึ่งเจ็ดตัวเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
คันนิ่งจะที่คันนิ่งนั่นมันทะเบียนรถมามันรถติดสองรอบ
ฟันหนึ่งเจ็ดมันไปซื้อหนึ่งแปด
ใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองหลักที่สามและหลักที่ห้าออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ
ศูนย์น่ะเด็ดใส่
เก้าหก
ถูกไหมเมื่อนี่ถูกไหม
แม่จะถูกหวยไหมคะ ถูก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 ไหมคะ โอเค
อยากซื้อของเล่นขอปูงวดสุดท้ายงวดนี้นะให้แตกสามตัว
ครับ
ครับ
ดีเดี๋ยววันนึงมันจับเห็นบ่จับปิงปองได้ มันเสียงเซยมซี่
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง เลข
สามแปดแปด
ที่ออก
อย่าว่าเด้อเบิ่น
สี่แปดแปด
สามแปดแปด
วู้เย
สามแปดแปดฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก
้ เอฟซีคันออกแปดไปเอฟซีถูกหลายได้เพราะว่าหน่วย
สามแปดแปด
หน่วยบนให้แปดที่บนยังไม่ให้แปดอีกอยู่
รางวัลเลขท้ายสามตัวออกไปครบแล้วสองครั้งค่ะต่อไปนะคะจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละ
โอ้ยหนูซัน
สองพัน บาทค่ะ
เก้าสี่สอง
แปดสี่เก้าสี่
จับป่วยเพิ่น
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า
หน่วยล่างเก้าเบิ่งมันจะเข้า
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หกค่ะจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้าและหลักที่หกนะคะออกรางวัลเลขท้ายสองตัวผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหลักหน่วยนะคะได้แก่ผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะพลตำรวจตรีทรงพลบริบาลประสิทธิ์นะคะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
นี่เดี๋ยวจับแม่เพิ่นสองเก้า โอ้ยหัวใจเต้นเต้นแห้ง
สี่
และหลักหน่วยเอ่อขออภัยค่ะและหลักสิบนะคะก็คือนายชูศักดิ์ราชบุรีค่ะรองผู้ว่า
กับแปดตัวได้สิมา สี่กับแปด
นี่เดี๋ยวตาปริศนา
ราชการจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
สี่เจ็ด เอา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 
ครับครับถูกถูกแม่เลยบ่ ถูกแม่เด้อแม่ซัน เก้าสี่ว้า
บู๊ไม่รู้บอก
วท่านเด็กมันก็เมนมา
โอ้ย
เก้าสี่ฝันดีอีหลีเก้าสี่
แมน โอ้ยบอกแล้วว่านี่สี่
คนท่านในประกาศดีใจไว้ก่อน
รางวัลเลขท้ายสองตัว
พี่ฟังฟัง
งวดวันที่หนึ่งกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
แต่รูปฉันเฮือกพี่พ่อเลยไปบอกว่าเก่าสองกับเก่าสี่
เลข ที่ออก
ซื้อตั้งเจ็ดสี่
เก้าสี่
หลักหน่วยพลาดค่ะหลักหน่วยพลาด
เก้าสี่
โอ้ยมันสลับกันอยู่
เก้าสี่ฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่หนึ่งกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเลขที่ออก เก้าสี่
เก้า
รางวัลเลขหน้าสามตัวรางวัลเลขท้ายสามตัวพร้อมด้วยรางวัลเลขท้ายสองตัวออกไปครบแล้วค่ะ
เก้าสี่ หนูหนูฟันเม็ดเดียว
ต่อไปจะทำการออกรางวัลที่หนึ่งเงินรางวัลรางวัลละหกล้านบาทค่ะและ
เลขมีสี่บอกแล้วสี่มาแน่
รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งนะคะมีสองรางวัลค่ะเงินรางวัลรางวัลละหนึ่งแสนบาทค่ะ
ฮะ เออที่บอกนั่นน่ะ ลุงต่อยนะ โอ้
ถึกถึก
เธอดีใจ วันนี้สิเอาเจ็ดสองบนได้ป่ะเนี่ยแปดเจ็ดสองบนบอกเลยสิแลนลงทงเลย
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่หนึ่ง
เออเขาจะจะมาเอานี้ โอ้ยหนูซานปูปูเหยียดปูเหยียด โอ้แต่ได้อื่น สี่ดับบนเห็นไหมสี่ดับบนแต่ลงล่างเห็นไหม ดับแปดล่างเห็นไหมดับอยู่ไหมแปดล่าง
ค่ะ
บอกแล้ว
เนื่องจากในวงล้อหลักที่สี่นะคะ ฝาตลับบรรจุลูกบอลเปิดออกนะคะ
เป็นไดของเสี้ยนหน่อย
ขอเชิญท่านประธานขึ้นตรวจสอบอุปกรณ์ค่ะ ด้วยอำนาจและหน้าที่ของประธานกรรมการนะคะ ในขณะที่
ไอเหลี่ยมกระถือ
ทำการออกรางวัลนะคะ
นี่ไอเหลี่ยม
หากปรากฏว่าอุปกรณ์ออกรางวัลชำรุดหรือขัดข้องนะคะ
เอ้ ไอเหลี่ยมกระถือ นี่เลย นี่
ให้เป็นดุลพินิจของท่านประธานค่ะ
บ่ ก็ยังว่าเสียงฝันดิมือน่ะมีเก้าสี่แปดห้าแล้วก็สองสามสี่ฝัน
ท่านประธานกรรมการนะคะได้
ได้ไปซื้อทุเรียน เออ
พิจารณาแล้วนะคะ ให้ใช้ลูกบอลหมายเลขที่ตกลงมาแล้วนะคะ เป็นผลของการ
ดับล่างตัว
ออกรางวัลในครั้งนี้ค่ะ
เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้างวดยังไม่หลุด
ค่ะ ท่านประธานได้ทำการปิดฝาตลับบรรจุลูกบอลแล้วนะคะ
ของข่อยสี่อยู่หน่วยเด้อ
และ ลูกบอลหมายเลขทั้งหกหลักก็ได้ตกลงในที่รองรับทั้งหมดแล้วนะคะ จากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใสค่ะ ไปรับลูกบอลหมายเลขจากท่านประธานกรรมการค่ะ และเมื่อได้ลูกบอลครบทั้งหกลูกแล้วนะคะ ท่านประธานกรรมการจะนำลูกบอลไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัลเปล่าค่ะ ซึ่งได้แยกไว้ต่างหากนะคะ
ดับแปดล่างเราดับอยู่แล้วนะคะดับแปดล่าง
จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะทำการหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะ
แต่แปดจะมาบนเหรอ
ใช่แปดมาบนได้
แปดมาบน
แปดเจ็ดสอง
แปด สี่ เอามันออกใกล้กันแล้วเนาะเจ็ดสี่เก้าสี่แล้วก็แปดสี่
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เปิดบริการให้คำปรึกษาสำหรับผู้มีความเสี่ยงเสพติดการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะโดยสามารถทำแบบประเมินความเสี่ยงเบื้องต้นได้ที่เว็บไซต์สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
เป้าไปทางมันสิบ่ออก ออกโตมันสิออกนี่ละ
ดับเบิลยู ดับเบิลยูดับเบิลยู
ก็เข้าแล้วไงก็
ดอทจี แอล โอดอท โออาร์ ดอท ทีเอชนะคะ
คันคันมากวิ่งล่างเขาออกเก่าลงในหน่วยล่างเก่ามันสลับกัน
และรับคำปรึกษาผ่านศูนย์ คอลเซ็นเตอร์โทรศัพท์ศูนย์สองห้าสองแปด
แต่ว่าเอฟซีก็ถือคือเก่าโอ้ยเสียเสียเร่งหมื่นล้านได้หลายเด้อฟันวิ่งเก่ากับแปด
เก้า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  กดเก้า นะคะ ในวันและเวลาทำการตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบ ถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบ นาทีค่ะ
โอ้ยเรามีเงินนะเรารวยเนาะ <laughs> หวยซองละล้านเลิศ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 นี่หวยซองละล้านเป็นยังไงหมู่บ้านที่เขานั่งสัมภาษณ์อยู่น่ะ
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะเปิดให้ลงทะเบียนจองคิวเพื่อขอรับเงินรางวัลสลากงวดวันที่
สี่เก้าตรงตรงค่ะ
หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
หวยซองละล้าน
นะคะผ่านเว็บไซต์
ค่ะเก้า
ดับเบิลยู ดับเบิลยูดับเบิลยู
ตรงตรง
ดอท จี แอลโอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะคะ
เออกระทั่ง
หรือแอปพลิเคชัน จี แอล โอ Lottery Official นะคะ โดยเริ่มจองได้ตั้งแต่วันนี้ค่ะตั้งแต่เวลาสิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
นี่ค่ะหวยซองละล้านปาดคนก็ติดถือหลายค่ะเนาะ ปาดเอาแม่ออกแปดสองหรือเก้าสองมันถืออีกนี่เพิ่นได้
ลำดับต่อไปนะคะ ท่านประธานกรรมการซึ่งในวันนี้นะคะได้รับเกียรติจากนายทรงพลใจกริ่งค่ะ
หวยซองละล้านเด้อจ้าแล้วก็ดับแปดนี่ไปใส่ แล้วก็คุณพ่อคุณพ่อต้อยเนาะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
คุณพ่อต้อยที่เธอสัมภาษณ์เนาะให้เจ็ดเก้าสี่เนาะ
จะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักนะคะขึ้นมา
เดี๋ยวเอาออกมาก่อนสำนักไหนเข้า
ครั้งละหนึ่งหลักค่ะ
ดับแปดทุกหลัก
ว่าจะให้กรรมการออกรางวัลในหลักใดนะคะเสี่ยงลูกบอลหมายเลขเรียงลำดับก่อนหลังนะคะแล้วนำลูกบอลหมายเลขที่ได้ไปไว้ที่หลักของตนเองค่ะ
อยู่ใส่ละเส้น วางชื่อ สี่เก้ามันก็อันอยู่เลย บ่อัน อ่านของดีอ่าน
ท่านประธานเสี่ยงหยิบขึ้นมาแล้วนะคะ ได้หมายเลขสองค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักหมื่นนะคะเป็นผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินค่ะนายสุรศักดิ์หิรัญนุเคราะห์ค่ะผู้อำนวยการสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับแรกค่ะ
บอกแล้วเสียงความฝันยังมากับมันจะไปบน แปดเก้าดอกเด้อ เพราะว่าล่างเขาดับแปด นี่เลยเลขล่างอย่างเดียวก็ให้เก้าก็ถูกอยู่นะเนาะเลขล่างอย่างเดียววิ่งเก้าค่ะเลิศค่ะ เลิศเห็นไหมออกสี่เก้าตรงๆจักงวดเราเด้อ
รอลุ้นแปดหลักสิบ
จักงวดเราเด้อ
รอลุ้นแปดหลักสิบ
ได้ลูกบอลประจำหลักหมื่นนะคะ
ไปใช้กันซะ อันเดร้อยหนึ่งคนอยู่
ท่าน ประธานได้เสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่แล้วนะคะได้หมายเลขหนึ่งค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักแสนค่ะนาย
ลุ้น
เอาดับดับแปดล่างดิไปใส่ว่าเสียหน่อย
เรืองศักดิ์รัตนโภคาสถิตค่ะ ประธานหอการค้าจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไปค่ะ
จังหวัดร้อยเอ็ด
ดับแปดอยู่ใส่เนาะ
ข้างบนขอหนึ่งตัวเดียว
หนึ่งหยังล่ะเขาบ่ซื้อติดหนึ่ง มาซื้อติดหนึ่ง แปดแปดแปดกับเจ็ด
ได้ลูกบอลประจำหลักแสนนะคะ
โอ้หลักร้อยหลักร้อยป่ะเนี่ยแปดกับศูนย์มันไม่ได้เข้า
ท่านประธานกรรมการได้เสี่ยงหยิบขึ้นมาแล้วนะคะได้หมายเลขสี่ค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักร้อยนะคะนายเสกสิทธิ์ไวยนิยมพงศ์ค่ะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ประจำหลักร้อยมาแล้ว
ร้อยเอ็ด
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป
นี่เดเลขดับไม่น่าลองของปูสุเงียบเนาะ อันนี้ก็เลขดับดับอยู่ดับล่างตัวตรงไม่ดับตัวกลับ
ได้ลูกบอลประจำหลักร้อยนะคะ ท่านประธานกรรมการได้เสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่แล้วนะคะได้หมายเลขหกค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วยค่ะเป็นผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะพลตำรวจตรีทรงพลบริบาลประสิทธิ์ค่ะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัด
เอาดับแปดโอ้นี่ไงดับแปด ตั้งแต่ใจบุญมานำเสนอสิบสามงวดนะคะนี่ดับแปดล่างทุกหลักค่ะดับอยู่นะ
แต่
ร้อยเอ็ด
คะ
ไปบนได้
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไปค่ะ
แต่ไปบนได้ ดับบนเป็นดับบนดับล่างเป็นดับล่าง ออกเจ็ดสองให้หนูอีกในเด้อ เก้าสองก็ได้เนาะใช่ไหมเนาะ
เก้าสองบ่ได้แล้วน้ำมู กันไม่แปดนะได้อยู่
ลูกบอลประจำหลักหน่วยนะคะท่านประธานเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่แล้วนะคะได้หมายเลขห้าค่ะกรรมการออก
แต่ว่าบ่เป็นแปดสอง
จักงวดได้เป็นงวดได้
รางวัลประจำหลักสิบค่ะนายชูศักดิ์ราชบุรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป
บนปานนี้หนูก็ได้ ถือแล้ววันที่หนึ่งบนเนี่ยเอาไว้นี่ก่อน แจกสามโตเด้อปูเด้อคุณบอกคุณแม่ยังจะได้ถูกเนาะ
มาเถิด
ได้ลูกบอลประจำหลักสิบนะคะและสำหรับท่านสุดท้ายค่ะหมายเลขสามค่ะเป็น
โอ้นานออกเด้ บ่แม่นนี่น่ะ
ผู้แทนสื่อมวลชนนะคะกรรมการประจำหลักพันค่ะนายธวัชชัยกิติยาวรกุลค่ะ
ต้องเบิ่งพี่เฟืองฟ้าเด้พี่เฟืองฟ้าเราต้องบ่ตัว
สื่อมวลชนสาขาโทรทัศน์และสื่อสิ่งพิมพ์นะคะจะเปิดช่องให้ลูกบอลตกลงเป็นท่านสุดท้าย
มันออกดอกเพราะว่ายังเหลืออีกครั้งสุดท้าย
เพิ่น
ค่ะ
ทัน
คอมเมนต์ว่าจังไดน้อนี่น้อ
แปดเจ็ดเด้อสาธุว่า
โอ้ยอย่าออกตัวแปดเจ็ดออกก็ออกเป็นแปดเก้าตัว มันซื้อวันได้แปด
แปด เจ็ดหนึ่ง
แปดเก้าก็ซื้อบ่ได้
ได้ลูกบอลประจำหลักพันนะคะและเมื่อกรรมการออกรางวัลทั้งหกท่านได้เสี่ยงลูกบอลครบแล้วนะคะ
บ่ถือแล้วก็สิมาว่าแปดเจ็ด บ่ข่อยบ่ได้ซื้อหยังนะ
ต่อไปเจ้าหน้าที่จะทำการเปิดฝาตลับทึบแสง
ข่อยเฮ็ดได้แปดกับสี่ข่อย
โอ้ได้ก็สร้างถ้าได้
ข่อยซื้อสี่เจ็ด
ที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายในนะคะเพื่อแสดงให้ผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้ง
บ่ได้บุฟัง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 
พร้อมแล้ว
หกหลักค่ะ
รางวัลที่หนึ่ง
ขณะนี้นะคะพร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วค่ะ รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่หนึ่งกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขที่ออก
หกศูนย์หก โอ้ยเลขใจบุญเก่าอีกแล้วเอาสิ
หนึ่งเก้าเก้าหกศูนย์หก หนึ่งเก้าเก้าหกศูนย์หกฟังอีกครั้งค่ะรางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเลขที่ออกหนึ่งเก้าเก้าหกศูนย์หก
ดับอยู่ดับอยู่ดับ ดับอยู่ดับอยู่ดับ แม่หกสาม
โดยที่รางวัลที่หนึ่งนะคะมีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งจำนวนสองรางวัลค่ะเลขที่ถูกรางวัลคือหนึ่งเก้าเก้าหกศูนย์ห้า
หกศูนย์หก
หนึ่งเก้าเก้าหกศูนย์ห้าและหนึ่งเก้าเก้าหกศูนย์เจ็ด
เขาเรียกพี่แดนใต้
หนึ่งเก้าเก้าหกศูนย์เจ็ด
นี่เด็กตาเลี้ยงหลานนี่
ตาเลี้ยงหลานหก
รางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้านะคะรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งพร้อมด้วย
จับปิงปองได้
รางวัลเลขหน้าสามตัวรางวัลเลขท้ายสามตัวและรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะออกไปครบแล้วค่ะต่อไปจะให้เจ้าหน้าที่อ่านทานรางวัลสำคัญให้ฟังอีกรางวัลละสองครั้งค่ะ
ต่อไปเป็นอันการอ่านทานผลการออกรางวัลงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ
อ่าดับบนดับล่างหนูดับอยู่นะคะบอกแล้วค่ะ
รางวัลที่หนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าหกศูนย์หก
แปดกับเก้าเห็นบ่มันหัวมันดับที่จริงมันจะเป็นศูนย์เก้าหรอกจ้ะ
หนึ่งเก้าเก้าหกศูนย์หก รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าหกศูนย์ห้า
เสียงแล้วบ่ฝันเห็นบ่
หนึ่งเก้าเก้าหกศูนย์ห้า และหนึ่งเก้าเก้าหกศูนย์เจ็ด หนึ่งเก้าเก้าหกศูนย์เจ็ด
โอ้ยเลขลูกให้บันไดกับที่แรกว่าจะบอกเอาซิซื้อให้ร้อยนึงได้หูหกหกศูนย์จักร้อยในว่าจะเอาซิก็เลยซื้ออันนั้นซ้ำ
รางวัลที่สองครั้งที่หนึ่ง ห้าสามหก หกหกหนึ่งห้าสามหก หกหกหนึ่ง รางวัลที่สองครั้งที่สอง
ก็ลูกก็จับได้คือกันยังบ่ซื้ออยู่
สองหนึ่งแปดเก้าเจ็ดหนึ่ง สองหนึ่งแปดเก้าเจ็ดหนึ่ง
จ้าจับปิงปองขอปู ขอปูพี่บุญสามงวดแล้วของหนูยาบ่ซื้อจักบาทบอกเอาที่ซื้อให้โอ้
รางวัลที่สองครั้งที่สาม สองห้าสามเก้าหนึ่งสี่สองห้าสามเก้าหนึ่ง้สี่
ย ศูนย์เด ใจบุญเอ้ยลูก
รางวัลที่สองครั้งที่สี่ หนึ่งเก้าศูนย์ ห้าแปดแปด หนึ่งเก้าศูนย์ ห้าแปดแปด รางวัลที่สองครั้งที่ห้า แปดเจ็ดแปด เจ็ดหนึ่งเจ็ด แปดเจ็ดแปด เจ็ดหนึ่งเจ็ด รางวัลที่สามครั้งที่หนึ่ง เก้าแปดสอง สองสามสามเก้าแปดสองสองสามสาม
ซื้ออะไรก็ได้ให้ติดหกนี่ดี
รางวัลที่สามครั้งที่สอง
เข้าไปว่าต้องหกเก้า
ห้าสี่เก้า หกแปดหก
บอกแล้วเสียงพวกนี้บ่ฝัน
ห้าสี่เก้าหกแปดหก รางวัลที่สามครั้งที่สาม หนึ่งศูนย์หก ห้าหนึ่งห้า หนึ่งศูนย์หก ห้าหนึ่งห้า รางวัลที่สามครั้ง
ดับหนูอยู่สนิทเลยเด้อ
รางวัลที่สามครั้งที่สี่ สามห้าหก
หลวงตาปริศนา
สี่สามแปด สามห้าหก สี่สามแปด รางวัลที่สามครั้งที่ห้า
เสียงเจ็ดสองก็เก้าสองก็ฝันดี
แปดหนึ่งเจ็ดห้าห้าสี่แปดหนึ่งเจ็ด
มันที่ซื้ออะไรก็ได้วิ่งล่าง
ห้าห้าสี่ รางวัลที่สามครั้งที่หก สามแปดสี่สามสามแปดสามแปดสี่
อู้น้องใจบุญจับปิงปองให้คักแน่แม่เอ
สามสาม
้ย
โอ้ยอาจารย์อาจารย์เจโตเขาตัวนี้สี่หางมหัศจรรย์นี่
แปด รางวัลที่สามครั้งที่เจ็ด หนึ่งหกสาม ศูนย์หกสี่หนึ่งหกสาม
นี่
ศูนย์หกสี่
อาจารย์เจโตสี่หางแตก
รางวัลที่สามครั้งที่แปด ห้าเจ็ดเจ็ด สองสี่ศูนย์ ห้าเจ็ดเจ็ด สองสี่ศูนย์
โอ
รางวัลที่สามครั้งที่เก้า
้ยเบิ่งแน่น้องบุ
หนึ่งหกสาม
ญ
สี่แปดแปดหนึ่งหกสาม
แม่คือซัวแต่ลูก
สี่แปดแปด รางวัลที่สามครั้งที่สิบ
เก้า ออกแล้ว
แปดเจ็ดหกเจ็ดแปดสามแปดเจ็ดหก
ออกออกเข้าไปหน่อย โอ้ย
เจ็ดแปดสาม รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งหนึ่งเจ็ดสามหนึ่งเจ็ด
ลูกจับให้กันที่ว่าจะว่าที่ซื้อให้ร้อยคูณร้อยก็จะได้เงินอีกแปดเก้าพันเด็ก
พ่อระยองให้วิ่งเก้า
สาม รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองสองสองศูนย์
จับคู่ไม่เข้า
สองสองศูนย์ รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง
อุ้ยอาจารย์น้องปือพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบาท
ศูนย์เก้าสี่ ศูนย์เก้าสี่
เก้าซี่ตรงๆดิ
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองสามแปด
อืม มันคือว่าเอา
ให้แค่สองหาง
แปด สามแปดแปดรางวัลเลขท้ายสองตัว
หลักสิบก่อย
เก้าสี่เก้าสี่
อาจารย์หนองปือนะคะ
พี่เจนแดนใต้เข้า
เจ้าหน้าที่ได้อ่านทานรางวัลสำคัญให้ฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ
ให้สองหางออกตรงๆเลยค่ะ เก้าสี่กับเจ็ดสี่
ตาเลี้ยง
ท่านที่โชคดีถูกรางวัลกรุณานำบัตรประจำตัวประชาชนบัตรข้าราชการ
มีตาเลี้ยงหลานแล้วก็เซียนแดนใต้ เอาปิดที่หนีเนาะ
หรือบัตรพนักงานรัฐวิสาหกิจของท่าน
ต้องติดตามแล้วค่ะต้องติดตามแล้วอาจารย์
นี่บอกเขาน่ะ
ของหกศูนย์สามมันเด้
น้องปือ
อย่าว่าเขาถ้าสามศูนย์หกสามหกศูนย์
มันก็จะเข่าตัวหกศูนย์ที่ว่างไหนสนะ
เรียกไม่ออก
อันนี้ให้เข่าตรงๆแล้วว่าขึ้นระบน
ปู่อุบลเม็ดเดียว ให้เก้าศูนย์แปดศูนย์ไม่เข้า
โอ้ย หลักร้อยไม่เข้าเลยวันนี้
ลักร้อยของข่อยกับว่าเขา
เลขปลดหนี้ไม่เข้า
นี่หวยซองละล้านเราเข้าค่ะระเบิดเถิดเทิง
ของข่อยให้เก้า ลักร้อย
เลขฟันมากกับพวกเขาค่ะ
ไอเลี่ยมก็เข้าอ่าดับแปดดับบนดับอยู่อีกแล้วค่ะเลิศค่ะประหยัดต้นทุนค่ะ
ค่ะอาจารย์วีรวัฒน์กับเขาตรงๆเด้อค่ะล่าสุดไล่สดมือเช้านี่อาจารย์วีรวัฒน์เข้า
รักอีหลีวะ
อู้หกศูนย์หกปกติซื้ออะไรก็ได้ให้ติดหกเป็นยังไงล่ะ
ให้มาแค่ สามหางเท่านั้น
ต้องบุญแม่ขึ้นฝึกแม่ขึ้นหนาแต่ลูก
เอาก็ยังว่าให้ศูนย์หกตัวเดียวบนบอกบนพร้อม
ที่แรกว่าเอาที่เราลอย
อ้าวเหมือนเขาก็สิ
ลัก
คูณลอยมัน
ออกจากไล่สดตัวบาทนี่ผู้ใด
ลักสิบ
ป้าดอาจจะได้
โชคผู้ใดมันก็
หน่วยสิบ
ซื้อถือจะได้แปด
ดีใจนำเด้อ
ลักสิบให้ศูนย์ตัวเดียวก็ยังว่า
แปดหกศูนย์ มันก็